เล่าความผูกพัน สิบเจ็ด ปี ยังคงทั้งรักทั้งคิดถึง และมีความเคารพอย่างเต็มหัวใจสำหรับพิธีกรชื่อดังมดดำ คชาภาตันเจริญที่ล่าสุด เจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมมาดามกคโพสต์ภาพถ่าย และข้อความพรั่งพรูความในใจส่งตรงถึงทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยงานนี้นอกจากมดดำคชาภาจะบอกเล่าความรู้สึกที่ตนเองมีต่อทักษิณ ชินวัตรอย่างลึกซึ้งแล้ว เจ้าตัวยังย้อนเล่าหลากหลายโมเมนต์ความผูกพันทั้งสุข และทุกข์กว่า สิบเจ็ด ปีกับชายผู้ซึ่งที่เปรียบดั่งพ่ออีกคนในชีวิตของตนเอง มดดำกับโอ๊ค โอ เอ เค พี ที ที รู้จักกันมาครึ่งชีวิต ไม่เพียงสนิทกับโอ๊คเท่านั้น ยังได้รับโอกาสเป็นเหมือนสมาชิกคนในครอบครัวมดดำเรียกท่านนายกทักษิณหรือทักษิณว่าพ่อได้เห็นบทบาทของท่าน ทั้งในฐานะพ่อเพื่อนในฐานะนายกรัฐมนตรีและอีกหลายบทบาทของท่าน เราผ่านทุกสุขมาหลายเหตุการณ์ในฐานะครอบครัวมาด้วยกัน สิบเจ็ด ปีผ่านมา มดดำขออวยพรพ่อท่านนี้ผ่านทางโลกออนไลน์ ขอให้ท่านอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ลูกแก่หลาน และเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้ลูกหลานปีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในวันเกิดของพ่อและเป็นวันที่พิเศษสุดสุดกว่าปีไหนๆ เพราะน้องอิงอิงชิน ยี่สิบเอ็ด ได้ประกาศอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกว่า พ่อจะกลับบ้านนั่นก็คือประเทศไทยแน่นอนในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ มดดำรู้ว่าพ่อคิดถึงบ้านเป็นที่สุดคิดถึงประเทศไทยเป็นที่สุดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีก ไม่กี่วันข้างหน้า เราจะได้พบกันที่บ้านของเราประเทศของเรามดดำรอต้อนรับพ่อณสุขสันต์วันเกิดปีที่ เจ็ดสิบสี่ ของพ่อณสุขสันต์วันเกิดท่านท่านทักษิณ